ไปไปไป
ไป ตึ้งครับ โอ้ บอลโคตรใหญ่เลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จดรถหน่อย ฮะ สั่งแล้วเด้อ ขออนุญาตนะครับ ขึ้นสูงสูง ไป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 ต่อไป
เจ้าสัวน้อย จงโชคดี หึ
ไอ้เดี๋ยวน้ำแหน่เดี๋ยวมันผ่านน้ำเขา อาขออนุญาตนะครับทุกคนเราเก็บเวลาด้วยกันเด้อ ทีมงานเจ้าสัวน้อยขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี สามสองหนึ่งไป
ไปไปไป
ไป ตึ้งครับ เบิร์กัน
คือเป็นดึบดับดึบดับ
มึงมาไปกูว่าละแก้วเลย
มันขึ้นมาทางพี่บ้าน ตรงตรง
สมบูรณ์ทุกอย่าง เอ้ยจึงจับจับจึง
มาแม่แต่ราคาเที่ยนี่ละบอดเอ้ย
เจ้าเทียน
เออ ทำนั่นละบอดเอ้ยทำนี่ละราคาหมูหากินเป็นทำนี่ละหมูมีมีเป็นนี่ละเออ หางตึงในท่าเดียว เออ มึงได้บอเบียร์โบมึงมันบอดเอ้ย บอกไฟเดียว จูดหลายเนี่ยบอกให้มาจูด ตายห่าแล้ว
อยู่เลย นี่เบาสูง ลอยคะแนนแล้วนะพี่น้องใต้ควันต้นปุ่มน้ำต่ำนะครับใต้ควัน วนเบาดีเหลือเกิน
โอ้แน่นอนแน่นอน จะเรียกวิชามาใหม่บ่ นายกนายกสายัน มันไปเรียกวิชามาใหม่บ่
ไปเส้นนี้ก็ได้เขาวะ ทางมีรถตั้งทางบ่ล่ะ
เจ้าสัวน้อยเจ้าสัวน้อยเจ้าสัวน้อยคุณยุ่งคุณเฝ้าเดี๋ยวเราก็ลอยกันก่อน มาเอามาเดียว
มาเบิ่งอีหยัง
ใจทุกคน
ไฟก็ลงอีก
เห็นอยู่บ่
ใจทุกคนแน่ล่ะ
เจ้าสัวน้อย ก็แม่นไม่ถูก
อืม
ป้าแม่รอดไปเลยทั้งสี่สมัยเราเลยนะ
โอ้ย บริเวณเปรียบเลยที่นี่ที่นี่เลยแต่คือขันเราว่าลอยเลย เบาดีนะที่กลุ่มวัดกลุ่มขาวเป็นด้านซ้ายความนิ่มมากๆเลยครับ
พวกที่บ้าต้องบอกยังก็บอก
บอกแล้วบอกอย่างนี้เนาะ
เอาเวลาตอนนี้สามนาทีเริ่มก็ สามนาทีแล้วนะครับ
สี่นาทีห้านาทีหกนาทีหกนาทีกว่าอะไรวะ
หนึ่งเบานะครับ โยกไปเด้อไฟ
เห็นไฟอยู่โอ้เห็นโอ้กล่องแน่นอน
อย่าเรียนนะรถ
สองร้อยห้าสิบ
โอ้ โอ้รถ
เราดึงไฟได้เยอะดึงไฟ
มันคือฝ่ามันเป็นควันเหรอ
เอา
อย่าเรียนนะรถ
ควันมันเป็นควัน
รถเอ๋ย
เห็นอยู่บ่
แต่ระวังวันสองวันสอง
ไฟน่ะบ่
เออ
เอาก็ดีแท้
เฮ้ยเห็นแน่นอนเลยกล่องรถ ยาวแห้ง
เบ้ย
โคโลเลยวะ
คือดีแท้โอ้ยโกโลกับพามาพ่อ
ผ่าน
กลุ่มวัดกลุ่มใหญ่นะครับ
ซื้อหลายปานใดเนาะ
เบอร์แล้วแก้วเลย กันแต่เดียวเลยเวลา
เอาเวลาตอนนี้นะครับเวลาตอนนี้ของเสิร์ฟหน่อยสองร้อยห้าสิบแก้วนะครับ
สองร้อยห้าสิบผ่านไป องศายังอยู่สูงนะครับพี่น้อง เจ้าสัวน้อยน้อยน้อย องศาแงนก็
สองร้อยครับ เจ็ดสิบบาท
โอ้ยังเห็น
โอ้เบิ่งบังไฟบอก
แม่
มันเห็นชัดบ่
ชัดเจนครับว่ะ
ชัดครับว่ะพี่น้องสนใจนะครับ
ชัดชัดชัดเลยนี่เด้
เป็นหอดเสือฟาง
อุ้ย
มึงที่หลัง
ใส่ใส่บังไฟ เห็นอยู่บ่นี่
เห็นนี่นี่นี่
บ่พุ่นแม่อยู่ทั้งฟ้าแม่
สองร้อยครับเก้าสิบบาท
โอ้
เฮาตาบ่ดีเฮาต้องเฮาต้องเห็นตัวพุ่นก่อน เฮาจังมาเบิ่งอยู่กล้อง
อยู่กล้องเห็นแล้วเนาะแต่ว่ามันใหญ่นะ
ได้คาถามาใหม่เลยบัดเนี่ย
ใส่หนอมันอยู่ซื่อใดนี่นี่บ่โอ้
แนมปลายกล่องแนมปลายกล่องมั้ง
เดี๋ยว ใส่ตา
บ่ได้ยื้อ แนมแนม
ร้อยนะครับ
โอ้ยมาสร้างบ้าน มาหาไง
ใส่ ตาเจ้าที่ดีเด้อ โอ้ยตาก่อนมันเห็น
มันหน้ากล้องแล้วเนาะเราก็อวยกล้องของเรา
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอาว่านั่น อืม
ใส่อยู่ใส่
นั่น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  หกเจ็ดว่า หอดไปไหม โอ้เห็นเดิน
ขาของเรา
อืม โอ้ต้องมีผู้หมุนนำ หมุนตาม ไปไหม ชัดแล้ว โอ้ชัดอยู่ ได้เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบคะแนน
สามร้อยห้าสิบคะแนน
งานบ่ได้จับคือกันบ่
บ่บ่ได้จับ